สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 วันนี้มาเรียนวิทย์กับครูดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องมวลและน้ำหนักนะคะ ไปรับชมรับฟังเลยค่ะนักเรียน วัตถุในห้องเรียนมีสิ่งใดบ้างที่มีขนาดใหญ่ นักเรียนลองดูสิคะรอบๆห้องเรา สิ่งใดบ้างที่มีขนาดเล็กค่ะ แหมช่วยกันตอบใหญ่เลย โต๊ะ ตู้ใช่ไหมคะที่มีขนาดใหญ่ เก้าอี้ ที่มีขนาดเล็กก็จะเป็นพวกอุปกรณ์การเรียนใช่ไหมคะยางลบดินสอไม้บรรทัด กระเป๋านะคะ ค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าสิ่งของที่มีขนาดใหญ่กับสิ่งของที่มีขนาดเล็กเนี่ย สิ่งใดที่เคลื่อนที่ยากกว่ากันคะ แน่นอนก็ต้องเป็นโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมคะ เพราะว่ายางลบเนี่ยมันเล็กใช่ไหม มันเคลื่อนที่ง่ายกว่าเนาะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักบุคคลที่สำคัญคนหนึ่งค่ะ เขาชื่อว่าเซอร์ไอแซค นิวตันค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้ค้นพบแรงโน้มถ่วงขณะที่อยู่ใต้ต้นแอปเปิลค่ะ ขณะนั้นมีแอปเปิลตกลงมาค่ะ เขาเกิดความสงสัยว่าทำไมแอปเปิลน่ะ ตกลงสู่พื้นโลกได้ และทำไมมันไม่ลอยออกไปนอกโลกนะคะ ซึ่งทำให้นิวตันค้นพบว่าโลกมีแรงดึงดูดวัตถุหรือแรงโน้มถ่วง ซึ่งมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก และการที่โลกเนี่ยมีแรงโน้มถ่วงกระทำกับวัตถุทำให้วัตถุมีน้ำหนัก เพื่อเป็นเกียรติแก่เซอร์ไอแซค นิวตัน นักวิทยาศาสตร์จึงกำหนดหน่วยของแรงเป็นนิวตัน น้ำหนักซึ่งเป็นแรงชนิดหนึ่งจึงมีหน่วยเป็นนิวตันด้วย ในรูปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวัตถุนะคะอยู่ในมือของเราและเราก็ปล่อยนะคะวัตถุออกจากมือเนี่ยวัตถุจะตกลงสู่พื้นโลกค่ะ จะตกแบบนี้เสมอ เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากมีแรงมากระทำค่ะ เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งเกิดจากแรงที่โลกดึงดูดวัตถุไว้นะคะ มวลและแรงโน้มถ่วงของโลก แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลกทำให้วัตถุมีน้ำหนักค่ะ การทดลองของเราเนี่ยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยถือเครื่องชั่งไว้ในแนวดิ่ง แล้วก็ออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงค่ะ เราสามารถอ่านค่าของแรงที่ดึงของนะคะ เกี่ยวของกับตาชั่งสปริงเนี่ยจากสเกลที่ชี้วัดแรงที่ปรากฏบนเครื่องชั่งค่ะ บนเครื่องชั่งสปริงนะคะ เราจะเห็นหน่วยที่แสดงการวัดเป็นนิวตันแล้วก็เป็นกรัมนะคะ มวลและแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ ข้อควรทราบนะคะ มวลคืออะไร มวลก็คือปริมาณของเนื้อสารทั้งหมดที่มีอยู่ในวัตถุค่ะ น้ำหนักคืออะไร น้ำหนักก็คือปริมาณของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุค่ะ มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมหรือกรัมค่ะ แรงมีหน่วยเป็นนิวตัน น้ำหนักมวล1กิโลกรัมก็ประมาณ10นิวตันค่ะ มาดูตาชั่ง2อันนี้นะคะ ตาชั่ง1ชั่งส้มนะคะได้1กิโลกรัม ตาชั่ง1ชั่งทุเรียนได้2กิโลกรัมค่ะ จากรูปเราพบว่าส้มมีมวลน้อยกว่าทุเรียนนะคะ จะมีแรงดึงดูดจากโลกมากระทำต่อส้มเนี่ยน้อยกว่าทุเรียนค่ะ เป็นผลทำให้ส้มมีน้ำหนักน้อยกว่าทุเรียนนั่นเองค่ะ มวลและแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ถ้าวัตถุเนี่ยที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากขึ้นนะคะ แรงโน้มถ่วงที่ดึงดูดวัตถุนั้นเนี่ยจะน้อยลงค่ะ แรงที่โลกดึงดูดวัตถุ A มากกว่าวัตถุ B เพราะวัตถุ A อยู่ใกล้โลกมากกว่าวัตถุ B นั่นเองค่ะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าวัตถุใดที่มีมวลมากกว่านะคะ จะเคลื่อนที่ในแนวราบได้ยากกว่าค่ะ วัตถุที่มีมวลน้อยเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้ง่ายนะคะ เหมือนเราเนี่ยผลักตู้เล็กๆนะคะ ก็จะผลักได้ง่ายค่ะ แต่ถ้าตู้เนี่ยมันมีขนาดใหญ่เราก็จะผลักได้ยากเลยนะคะ ขณะที่วัตถุนะคะ มีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เท่ากันค่ะ วัตถุที่มีมวลมากกว่า จะหยุดยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยกว่าค่ะ อย่างเช่นเนี่ยเราขนของมาหนักๆเลยนะคะ เราเบรกเนี่ยมันก็จะหยุดยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามีรถคันเล็กๆนะคะ ไม่มีของอะไรเลยเนี่ย เวลาเราเบรกเนี่ยก็จะหยุดได้เร็วกว่านะคะ จะหยุดได้ง่ายกว่าค่ะ การชั่งน้ำหนักบนดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์เป็นบริวารของโลก มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3,474 กิโลเมตรค่ะ พื้นผิวของดวงจันทร์เนี่ยมีน้อยกว่า 1 ใน 10 ของพื้นผิวของโลกนะคะ มวลรวมของดวงจันทร์คิดเป็น 3% ของมวลโลกค่ะ และก็แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์เนี่ยเป็น 1 ใน 6 เท่าของแรงโน้มถ่วงของโลก ดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกประมาณ 6 เท่าค่ะ ดังนั้นถ้าเราชั่งน้ำหนักบนโลกได้ 600 นิวตัน จะคิดเป็นน้ำหนักที่ชั่งได้บนดวงจันทร์ก็คือ 600 ต่อ 6 เท่ากับ 100 นิวตันค่ะ เป็นไงคะ ครูเนี่ยอยากขึ้นไปบนดวงจันทร์มากๆเลย เพราะว่าถ้าครูขึ้นไปบนดวงจันทร์เนี่ยน้ำหนักครูจะน้อยลงตั้ง 6 เท่าเลยนะคะ ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ช่วยดึงดูดวัตถุในโลกไม่ให้หลุดลอยไปในอวกาศนะคะ ช่วยผ่อนแรงเมื่อยกสิ่งของลงจากที่สูง ทำให้วัตถุบนโลกทุกชนิดมีน้ำหนัก เกิดแรงน้ำ เนื่องจากทำให้วัตถุไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ อย่างเช่นน้ำตกใช่ไหมคะ โทษของแรงโน้มถ่วงก็มีค่ะ ทำให้ร่างกายได้รับอันตรายจากการตกจากที่สูงนะคะ สิ่งของที่ตกจากที่สูงเนี่ยจะได้รับความเสียหายค่ะ ต้องออกแรงมากเมื่อต้องยกวัตถุนะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบมวลกับน้ำหนักนะคะ มวลเป็นปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบเป็นวัตถุค่ะ เช่น ผู้หญิงคนนี้นะคะ ไปชั่งน้ำหนัก ก็จะได้มวลของผู้หญิงคนนี้ ก้อนหินไปชั่งน้ำหนัก ก็จะได้มวลของก้อนหินค่ะ ส่วนน้ำหนักก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ มวลมีผลต่ออะไรบ้างนะคะ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ โดยวัตถุที่มีมวลมาก จะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากค่ะ วัตถุที่มีมวลน้อยจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายค่ะ มวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนะคะ สำหรับน้ำหนักนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันค่ะ ซึ่งเกิดจากแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุนะคะ วัดค่าได้โดยการชั่งเครื่องชั่งสปริงนะคะ จะเป็นชั่งแบบกิโลหรือว่าชั่งแบบดิจิตอลก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับการบ้านของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหน้านี้เลยนะคะ 21 นะคะ เป็นการบ้านในสัปดาห์ที่ 14 ค่ะ ถ้าไงนักเรียนทำนะคะ มี 6 ข้อค่ะ และต่อไปนะคะก็จะมีอีกหน้าหนึ่งค่ะ ค่ะ และนักเรียนก็ทำหน้านี้ด้วยนะคะ หน้า 26 ค่ะ เป็นเรื่องของมวลและน้ำหนักนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาตรวจนะคะกันในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ